แต่เพิ่งถามถามไปบ่อยผมก็ตอบเองคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคผมจะตอบยังไงอ่ะคุณให้ผมตอบยังไง เอาคุณก็ถามแล้วถามอีกผมก็บอกแล้วว่า
ขอบคุณครับ
เป็นเรื่องของโพล
โพลออกมาแบบนี้แล้วคือเพื่อไทยนี่คือจะแลนด์สไลด์ได้เหมือนรอบหน้าไหมครับ
ก็แล้วแต่คุณจะคิด
ผลโพลที่ออกมาครับจำเป็นจะต้องมีการประเมินหรือปรับภาพลักษณ์ของพรรคยังไง
ก็ผมบอกแล้วไงว่าเราก็มือดำเนินการอยู่แต่เราก็รู้แล้วว่า โพลก็ พรรคพลังประชารัฐก็ตกต่ำนะ ก็ไม่เป็นไรก็ดำเนิน ต้องแก้ไขไป
จะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงบ้าง
แก้แก้ไขได้ทันใช่ไหมคะท่าน จะแก้ไขได้ทันการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะถึงนี้ไหม
เอาคุณว่าทันไหมล่ะ
ท่านประเมินทันไหมคะ
คุณว่าทันไหม ก็ต้องดูกันในพรรคกันนะครับในพรรคก็ต้องสามัคคีกันนะครับ ร่วมมือกัน
จะต้อง จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับ
อะไรนะ
จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับทำการปรับภาพลักษณ์อะไรใหม่ไหมครับ
ไม่ต้องหรอกแบรนด์เก่านี่แหละครับ ก็ตอนผมเข้ามาก็เข้ามาแค่สองเดือน ก็ยังได้ตั้งร้อยกว่า อันนี้ก็ทำงานมาแล้วสี่ปี นะ มันก็ต้องต้องดีขึ้นนะ เพราะว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งพรรคการเมืองก็พยายามทำงานช่วยกันกัน ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นผมไปที่ไหนก็ประชาชนก็ต้อนรับผมอย่างดีนะ ทุกพื้นที่นะครับ
เขายังรัก
ลุงป้อมคะอย่างกทมอย่างเงี้ยเราเพิ่มเก้าอี้เป็นสามสิบสามที่นั่งแล้วหนักใจไหมคะเพราะว่าช่วงเลือกตั้งสวที่ผ่านมา
ไม่หนักใจครับที่ไหนก็เหมือนกันนะครับไม่หนักใจนะ
หนักใจไหมคะคุณอุ๊งอิ๊งคะแนนนำพลเอกประวิตรไอ้พลเอกประยุทธ์อะค่ะ
อ๋อไม่ ก็เป็นเรื่องของโพลนะครับก็ว่าไปนะครับไม่เป็นไรเราก็ ก็แล้วแต่ประชาชนนะทั้งหมดก็แล้วแต่ประชาชนนะครับ
อย่างคะแนนนิยมของท่านนายกเองก็ค่อนข้างที่จะ ลดลงครับตรงนี้เองจะจำเป็นจะต้องเพิ่มแคนดิเดตของพรรคไหมครับ
อันนี้เป็นขั้นการข้างหน้านะอย่าอย่าเพิ่งถามถามไปบ่อยผมก็ตอบเองคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคผมจะตอบยังไงอ่ะ คุณให้ผมตอบยังไง
ต้องรอเดือนสิงหาก่อนนะครับ
ก็ไม่รู้เลยก็แล้วแต่
แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคะแนนนำมานี่เรากังวลไหมคะ
เอาคุณก็ถามแล้วถามอีกผมก็บอกแล้วว่า
ขอบคุณครับ
เป็นเรื่องของโพล
พลังประชารัฐมีทำโพลของเราเองไหมคะในพื้น
เอาคุณผมจะบอกคุณใครอ่ะ
จะต้องพลิกกลยุทธ์อะไรไหมครับเพราะขนาดประชาธิปัตย์ท่านก็ยอมรับว่าตกต่ำ
โพลออกมาแบบนี้แล้วคือเพื่อไทยนี่คือจะแลนด์สไลด์ได้เหมือนรอบหน้าไหมครับ
ก็แล้วแต่คุณจะคิด